สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็ต้องหาแนวกินพี่น้อง อยู่ใกล้ตลาดพอดีเลย เพิ่นว่ามีแต่แนวอันทีมงานเรามักว่าซั่นแต่บ่รู้ว่ามันสิตรงกันบ่เท่าล่ะ อืมแนวอยู่แนวกินหลาย
หมู่บ่
หวานไปย่างเบิ่งกันบ่ บักเขียบักแข้งอิหยังพวกนี้เด้ได้ใส่บ่ บักเขียบักแข้ง
บ่ไม่ใช่
อืมสาวอุบล โลแปดสิบบาท โอ้ สุดแล้วเด้ สุดแล้วเด้มา
ตายไปแล้ว ก็นี่
โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบครับ เอาปะ ตัวใหญ่ปลาไหลผู้เลย
อืม
มอนปลาไหลบาน
ลดได้จักบาทฮะ ลดได้บ่
สองร้อยห้าเมียน
บ่ได้บ่ได้จักหน่อยเลยติ
ฮะ
บ่ลดได้จักหน่อยเลยบ่
นั่นว่าอะไรครับ
หมอลำนี้
ก็ไอ้ อยู่บนทะเลเขายังขายสองร้อยอันกว่าสามร้อยนะครับนี่ผมขายจริงเลย
เอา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 จากโลนึงครับ
ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ปลาไหลผู้เลย
มัน มันเอาไปผัดเอาเอาตัวงามๆกันอันนั้นมัน มันผัดมันใหญ่โพด
นี่โพดบ่
มันได้จะ
นี่เนาะ
ได้บ่อยมาก บ่เอาหมูหมูเอาหมู
เอาจริงเนาะ
ครับ
ปลาไหลปลาไหลผู้เย็นผู้ที่นี่อะไรครับ
ไอ้ผู้แถบโรงเรียนบ้านห้องครับ
อืม มันอยู่ในน้ำเหรอครับอยู่ทั้งภูดิ
แมนแมนอยู่ในน้ำนะครับมันอยู่ตรงผู้ มันเป็นน้ำตรงลงกันเลยยึดน้ำมันนะมันก็ไปหาน้ำผู้ อ่ะลูกก็เอาน้ำลง
โอเคครับครับ
ไปหาน้ำผู้
ครับเอาผสมน้ำจากถุงนะครับ
อันนี้ถุงห้าสิบบาท
เอาละครับ โอ้ต่างทอนต่างปุ่นมาใจพังนี่
ปลาเราผู้ใหญ่
อืมทางถึง
รถพอจะยังไหว
ไอ้หมา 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 ระหว่างหมู สดอันนั้นกับหมูอันนี้อันนี้ไก่ดิวะ ผมว่าเครื่องในไก่ว่ะ
หมูใหญ่
เพราะว่าหมูเป็นจั่งใด
เอายังหมูตัว
แม่นความรู้สึกเจ้าหมูเป็นจั่งใดแหน่ หม้องใดสดหม้องใดนั่น
เอาอย่างมาย่าง
ย่าง
เอามาย่างเอาอย่าง
แนวย่าง
อืม
มีหมูอันแนวย่างบ่ครับ
ติดมันนี่
เออติดมา
ทีมงานบ่ซื่อๆเพิ่นบ่เอามาให้เบิ่งนำตัวแท้ๆ
อืม
โอ๊ยก็ว่าได้ไปแม่นบ่เอาใส่บ่
ใส่ย่างบ่
ย่าง
ใส่ตรงไหน
แบบนี้บ่ ร่วมใส่จังซี่บ่ เอาหลายปานใด
พอแล้ว อืม
เหลือส่ำนั้นนึงก็สิบ่ได้เอาไปเบิดเลยเหลือส่ำนั้นนึง เอาไปโลดครับ
นี่บ่
ครับอันนี้ก็อีกอ่ะประมาณนี้อีกเนี่ย
อันนี้เอาไหม
เอาครับเอาเลย แนวย่าง
นี่เด้ ใส่อันนี้เอาไว้ หรือจะเอาแค่นี้
โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบ
เจ็ดสิบอันนี้จากโลแล้วครับ
อันนี้สองโลขีด
สองโลขีดเอาไปโลดครับ มีแนวอันไหนได้ผัดบ่
เยียดตัวเยียดเท่าที่ใบกะเพรา
อ๋อครับครับ
พริกไทยสด นะ ทำอย่างบ่ อันนี้เราก็ย่างพอเราทำอย่าง
ครับเอาล่ะ อยู่ได้ละ ได้ใส่บัก
ฮะ
บักแข้งบ่ได้ใส่วะแม่นบ่กับผัดอันนี้
ใบกะเพรา
อย่างเดียวติ
ใบกะเพรา ใส่ผักบ่ใส่ใบ แข้งบ่หรือใส่บักเขือ
นั่นผมจำได้แล้วพริกกะปิผมยังบ่ทันได้กินแก้แค้นก่อน
แม่น เขาซื้อไปแล้วเนี่ยเขากินนี่
เอาผมทอดแล้วเด้
เนี่ย
ทอดกินมื้อเช้าเมื่อวานนั้นเด้เที่ยนึงแล้วเด้มัดเท่าไหร่ครับเนี่ย
กำละสิบครับ
กำละสิบ
อันนี้นะครับ
ครับเอาไอ้มากเอาสอง นี่ละเมนูเช้าเราอะ ผัดคะน้าใส่หมูซื้อบ่ได้หรือวะ
ฮะ
ผัดคะน้าใส่หมูซื้อได้บ่
หมูไหน
เอาหมู
มันไม่จะใส่แล้ว
อัน นั่นบ่เอาซื้อสามชั้นใส่ก็ได้ตัว
เราก็ซื้อ ซอยกันไหนจะบ้าครับ สิบห้าบาท
เอาบ่ เอียนเจ้าส่ำมีส่ำนี้แท้ติ เพราะว่า
เดี๋ยวผม
ตะไคร้กับ
ตะไคร้เขามี
ใบมะกรูดมี
มีออกมาจากบ้านเมื่อกี้เด้
แล้วพริกสดเด้
คือจุดเขาก็ซื้อไปหวานเด้
แม่นบ่ เอาแต่ถ้าผมจำบ่ได้เดะ แสดงว่าผมต้องซื้อไข่ไปตั้งแต่ตอนนี้เลยตินี่
นี่ซื้อร้านค้าก็ได้ไม่เจ้า
ซื้อไป เออร้านค้ามื้ออื่นเนาะ
อืมครับ
โอ้ รู้จากบ้านว่าเห็ดแพงวะ
พูดแพงแพง
ถ้าอยู่ในตลาดแพงเลยแม่นบ่
แพงครับแพง
โอ้ แนวผัดใส่ของป่าหลายคักวะ
เดี๋ยวสามสั้นบ่
ผัดใส่คะน้าผู้ใดเฮ็ดให้เราวะ
ก็ต้องเอาดอกมื้อเช้ากินทอดไข่จบเลย
อืม ไป
กินไปเช้า
แล้ว
ต้องเอาไปมา
มันมีมันมี อั่น ปลาร้าของ อั่น ตาอ้วนน่ะเดะ
เงี้ยไหม
เอาบักเขือบ่ เอาบักเขือไปบ่
บ่หอม หอม
เออ เอา เอาหยังก็เอาไป
หอมมาซอยตะเกียวนะ
ครับ เอาแหม
อืม
บักเขือนำถุงหนึ่งเอามา
แกด้วยบ่
ครับ
แกไหนแกยัง
อันใดก็ได้กินกับแจ่วอะ
นี่เหรอ
อันนั้น อัน อันบักม่วงม่วงก็ ก็แซ่บนะครับ
นี่บ่เนี่ย
เท่าใด
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเองครับ
พอแล้วตอนนี้ละอ๋อจบแล้ว
ฮ้วย เรามาถูกตลาดบ่วะ เพิ่นคือว่ามีของป่าวะ ไอ้หมากซื้อไปแต่พี่รถหยัง
คืออย่าง
มื้ออื่นเราสิบ่ได้ย่างมาซื้อ ไป
ใช่อ่ะ
เอาไป เอานี่ล่ะ เอาถุงหนึ่ง
นี่เนาะ
ครับ ครับ บ่ได้กินยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ กินยามเช้ายามเดินทาง บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าคายอ้อ
ร้อยสามสิบห้า ขอบคุณค่ะ
ครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ ได้หลายอย่างอยู่มื้อนี้ กับข้าว ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ